สวัสดีค่ะ วันนี้ Jeyupin จะพามาทำมาร์คพอกหน้าสำหรับสาวๆที่มีผิวมันนะคะ ที่มีปัญหาผิวมันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างด้วยวัสดุ ง่ายๆที่หาง่ายมากนะคะ ก็มีกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ หรือกล้วยหอมนะคะของบ้านเรา แล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะ ส่วนผสม แล้วก็ มะนาวซีกหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ สูตรนี้นะคะได้ผลดีมากค่ะสำหรับสาวๆที่มีผิวมันนะคะ Jeyupin ศึกษามาแล้วค่ะ แต่วันนี้ไม่ขอโชว์หน้าตานะคะ คือหน้า Jeyupin ก็คือ สำหรับ น้ำมันมะพร้าวนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ก็คือ กล้วยนะคะ3ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ขูดเอาเนื้อกล้วยนะคะ ขูดเอาเนื้อกล้วยนะคะ กล้วยบ้านเราถูกๆอยู่แล้วนะคะ กล้วยจะไปทำให้ผิวคุณ ตึงนะคะ แห้งขึ้นนะคะ แล้วตัวน้ำผึ้งนะคะ เขาก็จะไปบำรุงให้ความชุ่มชื้นนะคะ คือหน้าคุณจะดีมากเลยค่ะ คุณค่อยๆใจเย็นนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะคะ ไม่ใช่ว่าทำอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะหายนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ก็คือ เราเอาแต่เนื้อกล้วยนะคะ ไส้กล้วยไม่ต้องเอานะคะ แล้วคุณก็ขูดไปอย่างนี้ก่อนนะคะ เอา3ช้อนโต๊ะค่ะ สูตรของเราก็คือเนื้อกล้วยนะคะ 3ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำผึ้งครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มะนาวครึ่งซีกนะคะ เดี๋ยว Jeyupin ขอขูดแป๊บนึงแล้วค่อยมาดูกันต่อค่ะ ค่ะ ตอนนี้ Jeyupin ก็ขูดเอาเนื้อกล้วยแล้วนะคะ กะว่าประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ ก็กล้วยหอมประมาณ1ลูกนี่เองนะคะ วัสดุเราหาง่ายนะคะ เห็นไหมคะ ค่อยๆบดละเอียด กล้วยนะคะ 3ช้อนโต๊ะนะคะ 3ช้อนโต๊ะ โอเค เราเอามาใส่เลยค่ะ ช่วย3ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ประมาณนะคะ 1 2 อย่าลืมนะคะ สูตรนี้ก็คือสูตรสาวผิวมันนะคะ คุณทำอาทิตย์ละ1ครั้งก็พอนะคะ หมักไว้ 20 นาทีค่ะ นะคะ แล้วก็น้ำผึ้งของเรานะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำผึ้งครึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็มะนาวนะคะ มะนาวนะคะ ครึ่งซีก ซีกเล็กๆค่ะ เสี้ยวซีกนะคะ ทีนี้เราก็มาบดใส่กันนะคะ โอเค มาตีๆละลายใส่กัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับสาวผิวหน้ามันนะคะ ลองทำดูนะคะ Jeyupin ศึกษามาให้แล้วนะคะ สูตรนี้ เดี๋ยวต่อขั้นต่อไปเรามาดูสูตรสำหรับสาวที่หน้าเป็นสิวนะคะ เรามาดูว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะคะอ้าวสูตรนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ นี่สำหรับสาวผิวหน้ามันนะคะ ต่อไปเรามาทำสูตรสำหรับสาวหน้าที่เป็นสิวนะคะ ตัวนี้จะทำให้หัวสิวคุณแห้งนะคะ ก็คืออันนี้ก็คืออะไรนะ เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะสำหรับที่ทำขนมปังหรือว่าทำลูกชิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ baking powder นะคะ แต่ภาษาของประเทศ Jeyupin ก็ baking powder โอเคนะคะ baking powder คือนำมา1ช้อนชานะคะเนี่ย1ช้อนชานะคะ เอาใส่เลย แล้วก็โยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ต3ช้อนชานะคะ ประมาณ3ช้อนชานะคะ Jeyupin ได้สูตรนี้มาจากไหน Jeyupin ได้สูตรนี้มาจากเพื่อนชาวโมร็อกโกค่ะ แขกขาวนะคะโมร็อกโกนะคะ เขาทำร้านเสริมสวยแล้วเขาก็พอกให้ลูกค้าก็เลยถามเขาค่ะ เขาบอกว่าดีมากๆค่ะ Jeyupin ก็เลยจำมาให้นะคะสำหรับสาวที่มีเป็นสิวนะคะ แล้วก็มะนาวครึ่งซีกนะคะ มะนาวครึ่งซีกเล็กๆนะคะ แล้วก็บีบลงไปสูตรนี้นะคะให้หมักไว้15นาทีนะคะ15นาทีแล้วก็ทำ 3-4 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะสำหรับสาวที่เป็นสิวสูตรนี้นะคะ หน้าคุณจะขาวเนียนใสนะคะ แล้วก็หัวสิวจะหลุดแห้งออกไปนะคะ เพราะว่าโยเกิร์ตทำให้ผิวเราขาวใสอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เบกกิ้งก็จะไปทำให้หัวสิวคุณแห้งนะคะ ตัวเบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ คุณตีตีตีผสมนะคะ แล้วก็มะนาวมีวิตามินซีอยู่แล้วนะคะ ก็เพิ่มให้หน้าขาวใสหัวสิวแห้งเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ อย่าลืมนะคะ สูตรนี้นะคะ พักไว้ 15 นาที แล้วก็พอก 3-4 อาทิตย์ 3-4 ครั้งต่ออาทิตย์ค่ะ พูดผิด โอ้ยหลงหลงลืมลืมนะคะ แกะแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ตีตีไปสัก 5 นาทีนะคะ ให้เขาเข้าเนื้อเข้าตัวให้อยู่เข้าที่นะคะ ค่ะ วันนี้ Jeyupin ก็มี 2 สูตรนะคะ สูตรกล้วยกับน้ำผึ้งนะคะสำหรับสาวผิวหน้ามัน อันนี้ก็สำหรับสาวหน้ามันที่เป็นสิวด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้ได้ทั้ง2ตัวนะคะ ถ้าหน้ามันมากก็พอกตัวนี้ก่อน อันนี้ใช้1ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ หมัก 20 นาทีนะคะ แล้วล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ ตัวนี้ล้างด้วยน้ำเย็น แต่ตัวนี้ล้างด้วยน้ำอุ่นนะคะสำหรับคนที่เป็นหัวสิวเป็นสิวนะคะ ตัวนี้หมักใช้น้ำอุ่นล้างหน้านะคะ เสร็จแล้วคุณก็มาบำรุงผิวของคุณขั้นต่อไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยว Jeyupin จะมาพอกให้ดูนะคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ค่ะและทีนี้ Jeyupin ก็จะพามาพอกหน้านะคะ ตัวนี้ก็คือสำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ สูตรตัวนี้นะคะ โอเค Jeyupin จะใช้พู่กันนะคะ มันจะป้ายง่ายกว่านะคะ คุณก็ไปหาซื้อมานะคะ เว้นบริเวณรอบดวงตาคุณนะคะ ข้างนี้หมักไว้ 15 นาทีนะคะ 15 ถึง 20 หรือจะนานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เพราะว่า เพื่อนเจเขาก็บอกมา คือไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ไม่มีผลต่อผิวหน้าคุณแต่อย่างใดนะคะ ถ้าอยู่ไว้นานๆ ถ้าลืมนะคะ ไม่เป็นไร คุณก็พอกหน้าอ่านหนังสือไปนะคะ เวลาวันหยุดว่างๆของเรานะคะ โอเค อีกข้างหนึ่ง Jeyupin ก็จะพอก ของกล้วยนะคะสำหรับสาวหน้ามันนะคะ สาวผิวมัน เดี๋ยวล้างพู่กันแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ล้างเสร็จแล้ว ทีนี้ถ้วยนี้ก็คือสำหรับสาวหน้ามันนะคะ เนี่ยค่ะ กล้วยนะคะ กล้วย หยด ต้องพอกในห้องน้ำแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวมันหก หรือคุณไม่ เพราะว่าเราทำเองนะคะ ไม่มีใครมาพอกให้เรานะคะ เนี่ย ถ้ามันเหลือคุณก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้นะคะ ไว้ใช้อาทิตย์ต่อไปหรือครั้งต่อไปนะคะ สูตรนี้นะคะของยี่ห้อดังๆเขาก็เอาไปใช้นะคะ ลง ไปผสมเครื่องสำอาง Jeyupin ก็เคยซื้อมาเหมือนกันนะคะ ใช้ดีนะคะ ถ้าผสมกล้วยเขาก็คิด อะไรที่เป็นธรรมชาติเข้ามาในเครื่องสำอางของเขานะคะ แต่ยี่ห้อนี้บอกว่าแพงนะคะ แต่ Jeyupin แค่เอาตัวทดลองมาใช้เฉย ก็ประทับใจมากค่ะ เขาจะทำด้วยกล้วยเป็นมาร์คพอกหน้าเหมือนกันนะคะ หน้าคุณจะนิ่มมากเลยค่ะ นิ่มอ่อนมาก อันนี้สำหรับ สาว ผิว มันนะคะ ข้างนี้เป็นสำหรับหน้ามันนะคะ กล้วยนะคะ กล้วยหนึ่ง กล้วย3ช้อนโต๊ะ หาง่ายๆบ้านเรานะคะ กล้วยสุกนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งครึ่งช้อนโต๊ะ ทาคอด้วยข้างนี้ จะได้ดูไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ กล้วย3ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้งครึ่งช้อน แล้วก็มะนาวซีกเล็กๆนะคะ บีบใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวตอนนี้พ่อคอก่อน ตอนนี้สำหรับ หน้าขาวใสนะคะ หัวสิวแห้งเร็วด้วยนะคะ ตัวนี้พอกได้แค่1อาทิตย์ 1ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ ไม่ใช่1อาทิตย์ พูดผิดอีกแล้ว โอเค ล้างไว้ ทีนี้ Jeyupin จะหมักไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะลืมบอกไปว่าบางสูตรนะคะเขาจะใส่เบกกิ้งโซดานะคะเบกกิ้งโซดาก็คล้ายๆเบกกิ้งพาวเดอร์นะคะแต่ว่าเบกกิ้งพาวเดอร์เขาจะละเอียดอ่อนกว่ารสชาตินะคะแต่ว่าเบกกิ้งพาวเดอร์เขาจะแรงกว่านะคะเนื้อแป้งเขาจะ แรงกว่าตัวนี้นะคะความเข้มข้นจะสูงกว่าแต่ใช้ตัวนี้คุณไม่ต้องกลัวค่ะเขาจะมีความละเอียดในเนื้อแป้งที่เขาผสมเข้ามานะคะจะอยู่กลางๆนะคะระดับ pH กลางๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอน หน้าเราแห้งนะคะ ค่ะทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ เนี่ยพอกเสร็จแล้วตรงนี้ตึงมากเลยด้านนี้ตึงนะคะที่ใส่โยเกิร์ตนะคะอันนี้ด้านกล้วยเขายังนิ่มๆอยู่ยังไม่แห้งดีนะคะแต่ Jeyupin ก็จะล้างแต่ก็ดูตึงๆขึ้นนะคะตรงที่ทาบางๆ Jeyupin ทาหลังมือด้วยนะคะเปรียบเทียบกันนะคะ เดี๋ยวจะล้างมือก่อน ตรงนี้ล้างน้ำอุ่นได้ ส่วนที่เหลือ Jeyupin ก็จะเก็บเข้าในตู้เย็นไว้นะคะแล้วก็ หาฟอยล์ห่อเลยค่ะ จะใส่กระปุกไว้นะคะถ้าใครมีกระปุกนะคะ ใส่กระปุกโอ้พูดแรงไม่ได้ค่ะด้านนี้ตึงมากเลยค่ะด้านนี้ต้องเอาน้ำอุ่นล้างนะคะเดี๋ยว Jeyupin เอาน้ำอุ่นก่อน นะคะจะเห็นล้างน้ำอุ่น ด้านนี้นะคะที่ผสม เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะเขาจะ รู้สึกเป็นยิบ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 นะคะสำหรับสาวที่ สิวขึ้นเยอะๆนะคะตอนนี้มันจะไป ที่รูขุมใต้รูขุมขนใต้หัวสิวนะคะมันจะเปิดแล้วก็ จะทำให้หัวสิวคุณแห้งนะคะ เนี่ยมันจะยิบยิบยิบไม่ต้องตกใจนะคะเป็นธรรมดานะคะ โอเคแล้วสาวๆจะถามอ้าวทำไม Jeyupin ทำไมมันเป็นยิบยิบยิบเหมือนมันกัดหน้าค่ะ ก็ เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะเขาก็จะทำ มีเป็นกรดนี่มีสารกรดนิดนึงค่ะนั่นแหละคุณต้องระวังดีๆนะคะไม่ต้อง ใช้เยอะโอเคเนี่ยออกมาแล้ว เนี่ย หน้าเนียนเลยค่ะ <laughs> หน้าเนียนเลยด้านนี้ใช้น้ำเย็นโอเค ทีนี้จะล้างให้ดู เอาผ้าเช็ดออกดีกว่า โอเค ซับผ้าออกนะคะ เอาผ้าซับออกก่อนตรงนี้คอก็ทา เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าด้านไหนหน้าขาวกว่า ด้านไหนหน้าไม่ขาวนะคะ ด้านขวานะคะ พอกด้วยโยเกิร์ตแล้วก็ อะไรนะเบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ ที่เราทำขนมปังนะคะ ไม่ใช่เบกกิ้งโซดานะคะเบกกิ้งโซดาคุณอาจถ้าคุณใช้เบกกิ้งโซดาคุณใช้ส่วนผสมให้น้อยกว่านะคะ เพราะเบกกิ้งโซดาเขาจะแรงกว่านะคะ ด้านนี้ก็คือหมักกล้วยนะคะ หน้านิ่มมากเลยค่ะ สำหรับสาวหน้ามันนะคะเนี่ยหน้านิ่ม หน้าละเอียดนิ่มนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไป น้ำมันมะพร้าวเราก็ถูๆบำรุงเหมือนเดิมนะคะสำหรับสาวหน้ามัน ก็ใช้ได้นะคะ ลองปรับสภาพให้ อาจจะไม่ได้ใช้ทุกคืนนะคะ อาจจะวันเว้นวันลองดูก่อนนะคะ เพราะว่าแต่ก่อน Jeyupin ก็เป็นสาวหน้ามันนะคะ ทีนี้พอมาใช้ตัวนี้ผิวของเราก็ค่อยๆปรับสภาพนะคะ ให้เป็นผิวธรรมดาขึ้นเพราะว่ารูขุมขนคุณจะ ละเอียดลงไงคะ ทีนี้ความมันรูขุมขน ท่านถ้าใครที่มีรูขุมขนกว้างนะคะ หน้าคุณจะหยาบจะหย่อนยานแล้วก็อะไรนะหน้ามันนะคะ คนหน้ามันจะรูขุมขนกว้างมาก Jeyupin มีปัญหาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เลยมาศึกษาทีนี้หน้าเนียนมาก วันนี้ไปทำงานนะคะ เพื่อนบอกว่าหน้าเธอเนียนมากเลย ทีนี้ก็เลยโชว์ให้เขาดู ผิวเนียนด้วยจากการทดลองนะคะ ทุกอย่างนะคะ Jeyupin ทดลองด้วยหลังมือตัวเองจะเห็นชัดมากเลยค่ะ แล้ว ผิวก็จะนุ่มด้วยจากการทดลองนะคะ ก่อนที่จะมาทดลองกับหน้านะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ให้สาวๆผิวมันและคนที่มี สิวนะคะ ขอให้สวยๆกันทุกคนนะคะ ถ้ายังไงก็ แจ้งให้ Jeyupin ให้ทราบด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรนี้คือ Jeyupin ไปค้นพบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาทดลองไว้ตัวเองนะคะ โอเคนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ